ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้เป็นค่ำคืนของวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดจะพาท่านผู้ชม มามุงสรุปตัวเลขแนวทาง แต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะก็จะมีสำนักของ เอ่อพ่อสารคามพ่อคนสารคามสำนักของ อาจารย์สารคาม ของพ่อพรมของ เอฟ ซี ขอนแก่นของแม่มารวยของปู่ศูนย์เจ็ด ของเจนางเจนางก็ลงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้ ลงแล้ว อ่าส่วนของผู้ใหญ่ใจดีน่าจะเป็นมื้อเช้านะคะผู้ใหญ่ใจดีน่าจะเป็นมื้อเช้า กะท่านผู้ชมกะ ถ่ากันแล้วกันเนาะค่ะเนาะถ้ามายามใดแอดจะลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำอีกเทื่อนึง สำหรับ ตัวเลขแนวทางสำหรับการสรุปแต่ละสำนัก นะคะ เริ่มต้นที่ พ่อคนสารคามเนาะค่ะเนาะ พ่อคนสารคามให้วิ่งรูดที่เก้ากับแปดเน้นที่เก้า มีสามเก้า สามแปด สามเจ็ด สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ตัวกันสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะอันนี้คือกัน ตัวกันสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าเอาต่อไป เออพอวิชัยพอวิชัยเพิ่งเอามาลงงวดแรกนะคะ งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นส่งมาลงบ่ทันเพราะว่ามันมันกระชั้นชิด ตัวเลขแนวทางงวดเบิ่งได้เข้าอยู่ เข้าแปดเจ็ดบ่ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้ามีแค่นี้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้ามีแค่นี้นะคะ ต่อไปตัวเลขแนวทางของพ่อพรม ลาวพ่อพรมวิ่งรูดที่เก้ากับห้า วิ่งรูดที่เก้ากับห้า มีสองห้า สอง สองห้า สี่ห้า สี่เจ็ด แปดเก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด สองเจ็ด สามห้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะคะ เลขวินเก้าห้าสองสามศูนย์ ตัวระวังคือตัวเน้นตัวรูดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวที่พ่อเน้นคือตัวขีดกรอบสี่เหลี่ยมไว้เนาะค่ะเนาะ ตัวที่พ่อเน้นมีสองห้าสี่ห้า สี่เจ็ดแปดเก้า เก้าสี่เก้าห้านี่คือตัวนี่คือตัวเน้นนะคะ ต่อไปตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นบอกว่าสามกับสอง สามกับสองมาแน่นอน ตัวเน้นของเพิ่นนะคะมีห้าสามหกสามสามสอง สองห้าสองหกห้าหก ตัวรองมีสี่สองสี่ห้าสี่หก ชุดสามตัวสองห้าสาม สองหกสามแล้วก็สี่สามสอง อันนี้คือชุดตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ขอนแก่น ส่วนตัวเลขแนวทางของเจนางพักมาหลายงวดท่านผู้ชมค่ะ พักมาหลายงวดเพราะว่าบ่มีเวลาคิด ถ้ามาคิดถ้ามาวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางก็บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นนะคะ ก็เลยพักไว้ก่อน เสาร์อาทิตย์มีเวลาคิดก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำรูดที่สี่กับสองมีสี่สามสี่เก้าสี่ศูนย์ สองศูนย์สองสี่เอ้ยสองสองสองสี่สองห้า ชุดสามตัว สามสองห้าเก้าสองห้าศูนย์สองห้าแล้วก็สี่สองสอง เอาลองเมืองค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะมันแม่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของแม่มารวย แม่มารวยรูดหกกับเจ็ด ตัวเลขจับคู่มีหกสองหกสาม หกสี่หกหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง ตัวที่เพิ่นมักแข้งคือเจ็ดสี่กับหกสามเนาะค่ะเนาะ ส่วนอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามสี่กับสาม สี่เจ็ดสี่ศูนย์ สี่หกสามเจ็ดสามศูนย์สามหก เน้นเด่นสุดๆคือสี่เจ็ดกับสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ลุงหมานให้วิ่งรูดที่ศูนย์กับแปดมีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า แปดสามแปดสี่แปดห้า ชุดสามตัว สามศูนย์สาม สามแปดสาม ปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ดสองกับสาม สองเก้าสามเก้าสี่เก้า สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ ปูศูนย์เจ็ด ตัวเลขแนวทางของ ผู้ใหญ่ใจดี กับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวห้าสิบงวด แอดจะลงในกลุ่ม ในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ เพราะฉะนั้นต้องชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ติดตามในกลุ่ม วี ไอ พี ได้เนาะค่ะเนาะ โทรมาหาเจนางใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ หนึ่ง นะคะ ตัวเลขแนวทาง เอาลงในกลุ่ม วี ไอ พี มี เอ่อ ลาวพัฒนาของผู้ใหญ่ใจดีกับลาวพัฒนาชุด ห้าสิบตัว ห้าสิบงวด ชุดโต๊ดห้าสิบงวดนะคะ โต๊ดตรงห้าสิบงวด เอาท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ เก้าสำนัก เก้าสำนักเด็ดนะคะ เอาท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี โชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปตัวเลขแนวทาง คลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา โอ้ยลืมไปว่า ลาวพัฒนาของผู้ใหญ่ใจดีกับ ห้าสิบงวดตรงโต๊ดเอาลงในกลุ่มไลน์ท่านผู้ชมติดตามในกลุ่มไลน์กันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ